ขั้นตอนการลงทะเบียนกู้เงินฉุกเฉินนะครับ จากธกสนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ขั้นตอนแรกให้พวกเราไป แอดไลน์นะครับ บี เอ เอ ซี Family นะครับ ใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ พอเราแอดไลน์เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็จะเปิดเข้ามาในไลน์ก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ให้พวกเราคลิกไปที่นะครับ ไปที่ ตรงนี้นะครับ สีแดงๆนะครับ โควิด สิบเก้า ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือจากธกสนะครับ คลิกเข้าไป ก็จะมาเจอลงทะเบียนสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ ให้เราคลิกเข้าไปอีกทีนะครับ คลิกเข้าไปอีกทีนะครับ ก็จะเป็นข้อมูลนะครับ เอกสารที่เราจะต้องเตรียมไปนะครับ ก็จะมีบัตรประชาชนพร้อมเบอร์โทรศัพท์นะครับ พร้อมเบอร์โทรศัพท์ ข้อมูลส่วนตัวนะครับ รหัสไปรษณีย์นะครับ ที่อยู่ สาม ก็คือบัญชีเงินฝากของธกสนะครับ ถ้ามีนะครับ ก็จะมีสี่อย่างนะครับ ให้พวกเราไปอ่านดูนะครับ แล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียนก็จะเป็นหน้าต่อมาก็จะเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขในการใช้บริการนะครับ ก็จะมีห้าข้อนะครับ มีห้าข้อนะครับ มีห้าข้อ ให้พวกเราเลื่อนลงมานะครับ แล้วก็กดอ่านดูก่อนนะครับ อ่านให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็มากดข้าพเจ้ายอมรับเงื่อนไข การใช้บริการกดปั๊บ แล้วก็กดยอมรับเข้าสู่การลงทะเบียนนะครับ มาถึงหน้านี้นะครับ มาถึงหน้านี้เราก็จะกรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์มือถือ แล้วก็เบอร์มือถืออีกครั้งนะครับ ข้างล่างจะเป็นรหัสนะครับ เดี๋ยวผมขอกรอกแป๊บหนึ่งนะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วก็กดลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียน ทีนี้ เราก็จะมาดูวัตถุประสงค์ในการขอกู้นะครับ วัตถุประสงค์ในการขอกู้ หนึ่งก็คือ เนื่องจากผลกระทบด้านใดนะครับ ที่เราผลกระทบจากโควิดที่เราต้องเจอนะครับ มันก็จะมีอยู่ธุรกิจถูกปิดตัวชั่วคราว ประกอบอาชีพอิสระรายได้ลดลงนี่เป็นต้นนะครับ รายได้การเกษตรลดลงนะครับ แล้วก็คลิกไป ต่อมาก็คือวงเงินที่เราต้องการกู้นะครับ เราคลิกเข้าไป จัดไปสูงสุดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเรามีบัญชีธกสนะครับ เราก็กรอกเข้าไปนะครับ กรอกเข้าไปหรือไม่มีเราก็ไม่ต้องกรอกนะครับข้อนี้นะครับ อันนี้ประสงค์ชำระหนี้ก็คือเราจะจ่ายเขายังไงนะครับ ถ้าเป็นรายเดือนก็ ยี่สิบสี่ งวดนะครับ งวดละ สี่ร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าเป็นราย สามเดือนจ่ายครั้งนะครับ ก็จะเป็น แปด งวดนะครับ งวดละ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ถ้า หก เดือนจ่ายครั้งก็จะเป็น สี่ งวดนะครับ งวดละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับ ส่วนของผม จะจ่ายแบบสบายๆนะครับ เป็นรายเดือนนะครับ มันค่อยไม่หนักเรานะครับ เราก็คลิกไปนะครับ เลื่อนลงมา เราจะชำระยังไงนะครับ เราจะจ่ายหนี้ยังไง จ่ายหนี้โดยตนเอง หรือจะให้หักผ่านบัญชีอัตโนมัตินะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ ข้าพเจ้าสามารถ จะเอาเงินจากที่ไหนนะครับ มาจ่ายนะครับ จะเอาเงินจากที่ไหนมาจ่ายเขานะครับก็คลิกเข้าไป เป็น เกษตรกรรม ค้าขาย รับจ้างทั่วไปนะครับ แล้วก็คลิกไปนะครับ คลิกไปแล้วก็กดถัดไปทำตามขั้นตอน ต่อไปนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการ ยืม ทุนนะครับ ยืม มาดำรงชีวิตนะครับ สวัสดีครับ